ต้องเกาะติดการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ซึ่งไทยเองก็ย้ำมาโดยตลอดนะคะว่าที่ผ่านมาเราเองก็มีการยึดกฎกติกา แล้วก็ปฏิบัติตามนะคะข้อตกลงสันติภาพ แต่ว่ากัมพูชาต่างหากที่ละเมิดมาโดยตลอดนะคะที่สำคัญหากว่าจะมีการหยุดยิงกัมพูชาจะต้องเริ่มจากตัวเองก่อนนะคะต้องหยุดแล้วก็เก็บกู้ทุ่นระเบิดให้หมดหลังจากที่ทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดจนได้รับบาดเจ็บล่าสุดนี่แหละค่ะและเมื่อคืนนี้เวลาประมาณห้าทุ่มกว่าๆแล้วนะคะตามเวลาประเทศมาเลเซียซึ่งก็เร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงนายสีหศักดิ์พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศก็เดินทางมาถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์พร้อมด้วยนายนิกรเดชพลังกูลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเพื่อเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสมัยพิเศษที่จะตามคุณผู้ชมติดตามกันเรื่องของการเจรจานี่แหละค่ะว่าจะมีการยุติการประชุมการยิงหรือไม่โดยมีนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเป็นประธานในฐานะเขาเป็นประธานอาเซียนนั่นเองคือเขาเนี่ยเป็นคนเชิญทั้งกัมพูชาแล้วก็ไทยเนี่ยมาหารือกันค่ะก็ต้องหารือประเด็นสำคัญคือสถานการณ์ไทยกัมพูชาแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของการหยุดยิงนี่แหละค่ะที่วันนี้จะเริ่มประชุมช่วงเที่ยงเนื้อหาการเจรจาเนี่ยตอนนี้ยังนิ่งอยู่ต้องบอกว่าเขาปิดเป็นความลับ
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงการต่างประเทศของเราแล้วก็กระทรวงกลาโหมของไทยยืนยันเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าอย่างแรกคือกัมพูชาต้องประกาศหยุดยิงก่อน
ครับ
และต้องเกิดขึ้นจริง หยุดยิงนะคุณประกาศเสร็จแล้วก็ต้องทำจริงๆด้วยเริ่มจากการจริงใจนะคะที่สำคัญต้องเลิกเป็นปฏิปักษ์กับประเทศไทยมาร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างจริงจังแล้วก็จริงใจด้วยค่ะ
ครับแล้วก็ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่าประเทศไทยไม่เคยคิด ไม่เคยผิดปฏิญญาสันติภาพที่ลงนามไว้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชานะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมนายสีหศักดิ์พร้อมคณะเดินทางมาถึงโรงแรมแกรนด์ไฮแอทกัวลาลัมเปอร์ณกรุงกัวลาลัมเปอร์สถานที่จัดประชุมแล้วนะครับโดยการประชุมครั้งนี้ก็จะมีผู้เข้าร่วมประชุมจากสมาชิก สิบเอ็ด ประเทศยกเว้นประเทศเมียนมาที่ประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ส่วนเวียดนามเขาส่งเจ้าหน้าที่อาวุโสเข้าร่วมประชุมแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
คณะผู้สังเกตการ เอ โอ ที ก็รายงานนะคะการทำหน้าที่ของคณะผู้สังเกตการ เอ โอ ที ในห่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะเปิดเวทีให้สมาชิกได้แสดงท่าทีโดยเริ่มจากประเทศคู่กรณีก็คือไทยแล้วก็กัมพูชาจากนั้นก็จะเรียงตามอักษรแล้วก็ฟิลิปปินส์ในฐานะประธานอาเซียนปีต่อไปโดยจะไม่มีแถลงการหรือผลการประชุมอย่างเป็นทางการค่ะแต่อาจจะมีถ้อยแถลงของประธานก็คือมาเลเซียนั่นเอง
ครับ
แต่ก่อนเข้าร่วมประชุมเนี่ยคุณศรีหศักดิ์ก็มีการหารือนะคะกับดรวิเวียนค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์ต่อด้วยดรเกากึมฮวนเลขาธิการอาเซียนแล้วก็นายทองสวรรค์รัฐมนตรีต่างประเทศของสปป.ลาวซึ่งไทยก็ใช้โอกาสนี้แหละค่ะแสดงจุดยืนของไทยนะคะว่าที่ผ่านมาเราเองเนี่ยต้องการสันติภาพแต่ว่าเราเนี่ยถูกละเมิดมาโดยตลอดเราจำเป็นต้องปกป้องอธิปไตยของไทยนะคะและที่สำคัญ
ครับ
เราเองไม่ได้มีการเริ่มต้นก่อนกัมพูชาต่างหากที่เริ่มลุกรานของประเทศไทยนะคะ
ครับก็น่าจะใช้โอกาสนี้ได้ชี้แจงกับหลายประเทศด้วยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ